ลงเสิร์ฟไปเอาจะต่อเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าเจมเตะเอาติดบล็อกเจ้าเต้ เอาแล้ว เอาเปิดเจ้าหานยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าเต้ปักเข้าให้ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาเรียบร้อยติดบล็อกเจ้าเต้จุลาแล้วครับ เอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้เอาเรียบร้อย สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาป่าโย่งเปิดหนึ่งเอาเจ้าเต้ยกเข้าไปปักเข้าให้ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับจะทันหรือไม่ทันนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาทัดเด็ดโอ้โหยังเปิดหลังเท้าได้แล้วครับ ปักเข้าให้โอ้โหติดบล็อกเจ้าเต้ เอาแล้ว แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบสอง เอายังอยู่ เอาโอ้โหทัดบอกเจ้าเต้ออกหลังสนามนะครับ สิบสองต่อสิบสอง เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่เจ้าเต้ปักเข้าให้เอายังได้อยู่ เอาแล้วปักเข้าให้โอ้โห จบเกมแล้วครับ ฝั่งเจ้าเต้เจ้าหานและป่าโยงยืนกักกันนะสามคนนะครับตอนติดบล็อกนะครับ เลยทำให้โอกาส ที่จะทำลูกเสียจังหวะนะครับลูกหล่นไปฝั่งเจ้าเจม เปิดขึ้นไปให้เจ้าต่อยกให้เตะหายเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับจบไปแล้วนะครับป่าโยงเตาปูนนะครับแพ้ให้แก่ทางทีมงานพี่ต่อยไปนะครับ อย่างสุดมันนะครับ